ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองเวิร์นนะครับ วันนี้มีสินค้าราคา เบาๆ ย่อมเยาและที่แน่ๆครับ เป็นรุ่นใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ จากญี่ปุ่น ชั่วโมงการทำงานมาแค่ 3,000 นะครับ ตัวนี้ เป็น PC 138 US-10 นะครับ ย้ำ138 US-10 อันนี้เป็นรุ่นใหม่ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆ ใช้งานมาน้อยนะครับ และที่แน่ๆ เดิมทุกจุดครับ แห้ง สวยเดิมๆนะครับ คันนี้ มาในราคา 1,090,000 นะครับ ย้ำ 1,090,000 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 1,090,000 บาท กับรถ ปีใหม่ๆ ตัวนี้เป็นรถปีขออนุญาตดูปีหน่อยนะ เพราะว่ารถเพิ่งมากับผมก็ยังไม่ได้เช็คเท่าไหร่ โอ้ ตัวนี้ปี 2017 ปี 2017 นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ ถ้าหลายๆท่านนะครับที่ เคยใช้128 138 US-8 จะรู้นะครับ เพราะว่า ช่องระบายลมของรุ่น 10 นี้มันจะทำให้ใหญ่ขึ้นนะเพื่อระบายความร้อนได้ดี และที่แน่ๆไม่ร้อนแล้วนะครับ รุ่นนี้ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ดีเลยทีเดียวเชียวนี่มาดูครับ ด้านในสวยกิ๊บนี่ นะครับแล้วเทคโนโลยีนะครับคล้ายๆกับ Caterpillar นะครับมีตัวตัดไฟนะครับ นี่อินเตอร์คูลเลอร์ครับ ซ่อนด้านในนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆเขาวางออกแบบมาแบบไม่ต้องชิดมากนะครับ ลมผ่านสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มาสวยครับ สวยมาก นี่มีกล้องมองหลังครับ ตูดใหญ่ ดู นี่นะครับ ตูดใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ ฝั่งท่านปรับโอ้ปั๊มให้ อันนี้ สวยจริงครับ ดู นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้รถเพิ่งมานะครับ ก็หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาพี่มีรถตูดสั้นนะครับ รุ่นใหม่ๆไหมนะครับ ราคาประมาณล้านนิดๆแนะนำตัวนี้เลยครับ กับราคา 1,090,000 บาท มากับเรทเงิน 21 บาท นะครับจะไม่ผิดครับที่เราจ่ายไปเป็นเรท21 บาทครับนี่ได้รถสวยๆแล้วก็ราคาไม่แรงดู นี่ตากล้องน้องอาร์มดู สติกเกอร์ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครับยังอยู่เปลี่ยนหลังสุดไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ 3,136 ชั่วโมงนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ให้ดูชัดๆไปเลย นะครับ จะนี่ แล้วดูภายในครับ ดูถ้อยเสีย ดู ปั๊มไฮดรอลิกครับนี่สวยๆ นะครับ และที่แน่ครับมันโล่งใช่ไหมครับนี่ นะครับมันโล่งนะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนระบายลมทุกอย่างนะครับ และที่เป็นแน่ๆแผง นะครับ แผงนะครับนี่ดูครับเจาะระบายลมมานะครับสีสันเดิม เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่อง แป๊บหนึ่งนะครับหลายๆท่านแล้วโอ้เอาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะดู control ครับ โอ้โห ถ้านะครับถ้าล้างขัดออกดีๆนี่ก็น้องๆรถใหม่เลยนะนี่ผมบอก ปรับ control ครับมีระบบ KOMATSU แล้วก็เป็นระบบISO นะครับมี2ระบบ นะครับระบบไฟฟ้าน้อยครับนี่ เซ็นเซอร์ auto ครับสวิตช์ auto นี่ ครับตัวนี้สวยกับรถชั่วโมงการทำงานมาที่ 3,000 หน่อยๆนะครับแล้วก็ เป็นรถปี 2017 นะครับใหม่ๆนี่ครับดูด้านบนครับ สวยๆนะครับนี่ นะครับใครสนใจนะครับก็ กินกลางสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับราคา 1,090,000 บาท โอ้โหดูระบบ โอ้แม่เจ้า ดูครับนี่ สวยโอ้ผมว่าทำไมนี่ โอ้การ อันนี้มันเปิดมาปุ๊บและอันนี้มันก็จะ พับออกไปได้ใช่ไหมโอ้ใช่ มันถอดออกได้ครับ ตัวนี้มันถอดออกได้นี่กับไฟบนหัวเก๋งวิบวับ ดูครับ สวยครับ สวยจริงๆครับไม่สวยได้ไงครับกับชั่วโมงการทำงานมาที่ 3,000 ดูครับนี่เครื่องผมยังไม่ได้ล้างเลย นี่ครับดูเลยนะครับนี่ให้ดูเดิมๆครับ กับเครื่องยนต์นะฮะ 4D ไม่ไหม CD95 นะฮะ LE-6 โอ้รถปีใหม่นะเนี่ยเครื่องยนต์ปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้เครื่องมันต้องอยู่เพจเล็กดูครับ แห้งกิฟ สวยๆครับ นี่รุ่น 10 ดูอันนี้ที่ผมบอกไปครับยังไม่ได้ล้างนะ นี่ครับ ดูครับผมยังไม่ได้ล้างนะ นี่ ดูครับ นี่ข้างล่างออกมาสวยกิฟ ดูครับแล้วนี่ดูฉนวนกันความร้อนครับนี่ฉนวนความร้อนใหม่ๆครับนี่ สวยครับคันนี้เป็น รุ่น 10 เนาะ นะครับดูการเจาะแผงเข้ามานะครับ บอดี้ เอา นะครับ โอ้ใครโทรมาเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวก่อนเด้อนะครับมาลองกล้องแกง นะครับ ตัวนี้นะครับออปชั่นมาเต็มนะ ดูเฟรมช่วงล่างนะครับอันนี้เป็นใบ70ครับใบ70บ่อสำหรับการลงบ่องานรับดินเนาะนะครับงานขึ้นกองต่างๆนี่สวยมีฐานเหยียบมาครับ ต่อฐานเหยียบมา2นะครับก็ขึ้นง่ายครับถ้ามีอันเดียวมันก็จะ หน้าแข้งของเรานะครับหรือว่า แข้งนะครับมันก็จะโดนกับแผ่นแท็ก อู้บุ้งกี สวยครับ ดูการเสริมเข้ามาด้านหลังนี่สวยกิฟนี่ ดูครับนี่หนาๆนะครับมันเสริมมานะครับ แล้วก็ ดูด้านข้างนะครับ สวยนะครับดูแผ่น อันนี้ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแผ่น เปลี่ยนเป็นแบบฟันร้อยข้างให้ โอ้มีระบบ จะขอยกมาด้วยเด้อ ซีลกระบอกครับยังไม่มีรอยแกะนะฮะยังเป็นซีลเดิมๆนะครับ จากโรงงานไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งมีมานะครับ ให้ปกติ แผง ดูครับ ไม่มีหนองหนิมนะจ๊ะ หนองหนิมข้างในไม่มีเลยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่ว่ารับน้ำนะครับนี่พวกนี้ไม่มีสนิมนะครับถ้าล้างอัดฉีดเอาดีๆนี่สวยกิ๊บ อันนี้ก็จะเป็นกล่องไว้สำหรับใส่พวกเครื่องไม้เครื่องมือใส่พวกโซ่ในการทำงานครับ มีกรองอากาศ แอร์นะครับนี่ แล้วก็ นี่ ภายในนะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ฝนตกนะครับ อันนี้รถเพิ่งจะมาจากท่าเรือนะครับ ก็จะมีคราบน้ำหน่อย อันนี้บอกไปเลยว่าเรายังไม่ได้ล้างนะครับ มาน้องอาร์มเดี๋ยวขออนุญาตพาดูระบบภายในก่อนนะครับ นี่ เบาะครับยังไม่ขาดนะครับสวยๆครับ แล้วดู วิทยุครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่แกะออกเลยนะครับนี่ ภายในนะครับ ดูสวยนะครับ เก็บภายในหน้าจอนี่ครับ เฟอร์นิเจอร์นี้ยังไม่ด้านนะครับ ยังเงาแวบอยู่เลย นะครับ ทุกอย่างแน่นๆนี่ครับ แน่นๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พาดูนี่ ดู ตัดเครื่องครับ นี่ อึ๊บ ขอดูหน่อย ขอดูเธอหน่อย นะครับ นะครับชั่วโมงการทำงานครับ 3,152 นะครับ ดูซิ ถ่ายน้ำมันมาเท่าไหร่แล้วเอ่ย ย่า โอ้โหดูครับ ไม่รู้จะอธิบายไงนะ อันนี้มันนับถอยหลังนะครับนี่ไม่ได้นับเดินหน้าดูครับนี่ ก็อย่างที่บอกไปครับเมื่อกี้ที่เขา mark ไว้นะครับ mark ไว้ที่ ตรงปั๊มไฮดรอลิกนะครับเขา mark ไว้ 3,000 เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับตอนนี้ การ PM เนาะนะครับหรือว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเขา หลังสุดนะครับมันเหลืออยู่ 484เนาะนะครับ484ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่3,152นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เขา วัดที่เขาจดไว้นะครับตามหลักจริงๆตารางตัวนี้มันจะจดไว้ภายในเก๋งนะครับแต่ทีนี้เขาจดมา ด้านนอก โอ้ ดูครับ อันนี้ 3163นะครับก็คือ 3,136 เนาะน้องอาร์มเรา ก็ ตัวโน้นมัน ไอตัวนี้มัน3136นะครับส่วนตัวที่หน้ารถมัน3152นะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันมาเพิ่งจะใช้ไปประมาณ โอ้ยังไม่ถึง20ชั่วโมงนะครับ20ชั่วโมงก็ประมาณ2วันน่าจะในความคิดผมนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ส่งออกเลยนะครับตัวนี้ เราเป็นรถมาจากศูนย์ KOMATSU นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นมาจากเมืองโกมาโกไมนะครับอ้าวเดี๋ยวผมลองระบบให้นะครับว่าจะฟิวฟ้าแค่ไหนกับรถชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 3,152 ชั่วโมงนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,090,000 อ่ะ นะครับใครเร็วใครได้เด้อรุ่นใหม่ๆแบบนี้ นี่ โอ้ทุกอย่าง เป๊ะ ระบบไฟฟ้าในฟังเสียงดิ นี่ครับ ผมเปิดกระจกทำนี่ดู แน่นปึ๊บครับนี่ไม่ได้ยินเสียงมุกี้นะนี่ยังกับเราเสริมชิมมาใหม่ๆเลยเนี่ย ดูครับ อันนี้ผมเปิดกระจกนะนี่นะครับนี่ผมเปิดกระจก นี่ ยกมือไม่ได้ครับตากล้องจากบาอย่างเดียวเลยนะครับนี่ดูครับนี่ ฟังเสียงด้านนอกนะนี่ ดูครับ138 US-10 ครับ1,090,000พี่น้อง ใครเร็วใครได้ครับกับเหรียญเงิน21 บาทขอขอบพระคุณซาโจ้ นะครับมากๆเลยนะครับที่ ขยันหา รถใหม่ๆรุ่นสวยๆใช้งานมาน้อยๆนะครับมาไว้ ส่งมาไทยนะครับเพื่อมารอบริการพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ 100% ครับฝากไว้ด้วย บริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับ บริษัทที่นำเข้ารถขุดแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% ครับนี่ เบอร์ดูครับมาหันมาสิบาเบิงมาท่านดูครับดูนี่ ฟังเสียงตัวเดินดิ จ้าบบอก เต่าครับ ตายครับ เต่าครับ ตายครับโอ้ฟังเสียงนะครับ โอ้โหดู เสียงสับของข้อโซ่นะครับ เนี่ยเอาละ1,090,000ครับ จัดโปรให้เลยนะครับกับวันนี้วันที่18เด้อ นะครับถ้าคลิปผมอัปเดตเสร็จก็น่าจะเป็นเมื่อแรงเนาะนะครับ นี่ จะไปเป็นสาวสวยในมือใครเนาะ นะครับกับแม่นาง เขาเรียกอะไร แม่นางสาวน้อยญี่ปุ่นบ่ นี่ครับ โอ้อันนี้โหมด P อันนี้ผมลองโหมด P นะครับและก็ที่แน่ครับ ย้ำทุกๆคลิปครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ นำเข้ารถญี่ปุ่นแท้ๆจากรถญี่ปุ่นแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่นดูหุ้ยอะไรวะ ไปแล้วสมองผม นะครับ นำเข้ารถมือสองจากญี่ปุ่นแท้ๆ 100% นะครับเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยนี่ ดูครับระบบมาไฟสว่างนะไฟสว่าง2ตัวนะครับครบจบ นะครับปิดนะครับขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็น PC 138 US-10 นะครับรถปี 2017 นะครับกับชั่วโมงทำงานมาที่ 3,152 นะครับ PM ที่ญี่ปุ่นมา 3,136 เนาะนะครับสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ การันตีแน่นอนครับนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับเพิ่งจะมาถึงสดๆร้อนๆนะครับก็ 1,090,000 บาท นะครับย้ำ 1,090,000 บาทครับสำหรับคันนี้ สนใจนะครับก็โทรเอาเด้อนะครับถ้าโพสต์ไปแล้วตอบช้าแอดมินอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับทุกๆโพสต์ทุกๆคลิปนะครับก็โทรเอานะครับ ถ้าตอบช้าแนะนำโทรเอาเด้อจานจบครับ กับผมมาโจ้ขอตัวลาไปก่อนครับ 1,090,000 บาทครับ PC 138 US-10 ครับผม